มีใครได้ดูคลิปนี้กันบ้างแล้วฮะ เนื่องจากว่าคลิปนี้เนี่ยเป็นคลิปที่ผมทำไว้ให้กับคุณลุงคุณป้าที่เป็นเจ้าของร้านเช่าหนังสือที่ผมเนี่ยอยู่คู่กับแกมานานประมาณเกือบๆ10 ปีได้แล้วมั้งความลับอย่างหนึ่งก็คือก่อนที่ผมจะทำคลิปให้ทุกคนได้ดูกันเนี่ยผมไปเหมามาเรียบร้อยแล้วนะฮะ อันนี้2ถุงแรกนะ อีก2ถุงฮะ นี่โทนจ่ายกันแล้ว สำหรับเรื่องแรกเลยฮะที่กำลังมีกระแสอยู่มากๆในตอนนี้กัสเปลฉบับพิมพ์เก่านั่นเองฮะ เล่มที่33นี่เป็นเล่มจบแต่เล่มฉบับพิมพ์ใหม่เนี่ยจะมีทั้งหมด16เล่มถ้าผมจำไม่ผิดนะเล่มละประมาณ300กว่าบาทแต่นี่มันจากปกเนี่ยเล่มละ45บาทลดเหลือครึ่งราคาก็จะเหลือประมาณ20กว่าบาทเอง บันทึกมรณะเกมล่าท้าอนาคตหรือว่าชื่อภาษาญี่ปุ่นว่ามิราอินิกินั่นเองฮะซึ่งผมไปเหมาภาคแรกมาจบแล้วก็อีก2ภาคที่เป็นภาคเสริมอีก2อย่างละเล่มซึ่งมันเป็นการ์ตูนค่อนข้างเก่าแล้วแต่ผมชอบเรื่องนี้มากอนิเมะทำดีมาก อีกหนึ่งเรื่องที่น่าเสียดายถ้าใครเคยดูเกิดใหม่เป็นลูกโอชิเรื่องนี้จะแอบคล้ายๆกันเลยฮะแต่เรื่องนี้เนี่ยมันจะเกิดประเด็นขึ้นตรงที่คนแต่งน่ะได้ไปทำอนาจารโรคจิตไว้ก็เลยโดนจับไปเพราะว่าเรื่องนี้ก็เลยจบไปแล้วก็เสียดายมากเลยฮะเพราะนักวาดทำออกมาดีมาก World Trigger ไม่รู้มีใครรู้จักไหมมีใครรู้จักไหมนะมันค่อนข้างเก่าระดับนึงคิดว่าคล้ายๆไคจูหมายเลข8นะเพียงแต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยออกมาก่อนหน้านั้นค่อนข้างนานมากแล้วแล้วผมไม่ได้ตามเก็บตอนนั้นเช่าอ่านนี่แหละแล้วเนี่ยผมไปจัดมาแล้วประมาณ15เล่มมั้งถ้าจำไม่ผิดอากาเมะกะคิรุหรือว่าอากาเมะสวยประหารที่ตอนนี้เนี่ยสยามออกแต่แพ็คชุดของภาค Zero ภาค2แต่ไม่ออกภาคแรกสักทีผมก็รอแบบรอจะสั่งซื้อจากสยามภาคแรกสักทีแต่รู้สึกเหมือนจะขาดไปแค่เล่มเดียวมั้งเขาเลยไม่ออกแพ็คชุดมาเพราะฉะนั้นผมก็เลยไปเหมามาเรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นซีรีส์คิไดจิที่ผมยังตามเก็บไม่ครบครับเพราะว่าวิบูลย์กิจไม่ออกต่อแล้วอย่างเช่น คิไดจิภาค R แล้วก็ภาคแยกอย่างภาคนี้ เอาฆาตกรกับคดีฆาตกรรมปริศนานะครับในทั้งหมด4เล่มเพราะฉะนั้นพิกัดของร้านคุณลุงคุณป้าเนี่ยสามารถติดต่อไปที่หน้าเพจนี้ได้เลยครับคุณลุงคุณป้าก็บอกอยู่เหมือนกันว่าเอ้ยมีคนเข้ามาจากทาง TikTok ค่อนข้างเยอะเลยเพราะงั้นก็ตอนนี้ผมไม่รู้แล้วว่าหนังสือเรื่องอะไรเหลือบ้างเพราะงั้นก็ติดต่อไปที่เพจของแกก่อนแล้วกันนะฮะหรือไม่ก็ตามเบอร์โทรที่ผมขึ้นไว้ให้ก็ได้ครับ เพราะหลักๆประมาณนี้แล้วกันครับฝากอุดหนุนคุณลุงคุณป้าเขาด้วยนะครับมีชั้นหนังสือด้วยนะ